สบายดีเ่มันนี่ก็มากืีเอาบอลันเนาะเป็นการหัหตีเรียงเดี๋ยวใส่ซื้อได้สบายดีเ็นอยงนะบอลั่นซื้อวสิผาาใา้สะพอนเนาะแต่ออกีเดีแต่ไม่นี่กับีกวัวแหละซื้อมาไว้ไม่นี่กับบแพงปได้สองพันกว่าสมัยนั้นแต่ว่าเป็นมันคือการหลายอย่างแต่ราคาหน่แพงแต่นีห่อทั่วไปนะ คือกันหลายแต่รุ่นนี้สองพันสองพันหาแต่แต่บอลลันขาดแจ็คสายแจ็คแจ็คอันมันเป็นหมออี่เขาไข่ไข่เ้าลืมเลยนะเขาจะเขาเอิดนเอียงวะลืมเลยใส่เครื่องอุปกรณ์หลายอย่างบอกไม่มีบีเอ็มแมนแมนมันมีหมอนั้นหมอที่ว่านั้นเอียงเขาจะเขาเอิ่นหมออียงวะก็ใข่ว่าแจ็คน,นะนะหมอเสื่อมเสียงมันนี่นะแต่วันที่หนึ่งที่สองเนี่ยว่าจะไปเบิง้งไปเบิเงอยไทย อันนี้ขึ้ซื้อไว้ตอนสมัยลงกันวะแมนวชิผาส,สะพอนี่สตูเนาะสปอนเซื้อทีนึงแต่ก็มาปลาอยู่บ้านเกิดก่อนเด็ปีหนึ่งละเนี่ยซื้อสายเสียบแจ็คเนี่ยแหละเสื่มเอาขึ้นสีโมโงใส่บอลลนร์เสีไปใส่เองเนาะนี่ดิเมนประเด็นนี้เสื่มแจ็คต่างๆนนเนาะสายเกี่ยวกับไม่เนาะกำลังมาเบิ่งมาเปิดเบิ่งเนาะบุหรี่บุหรี่เนี่ยขบเนาะซื้อไว้ในเฮือน ว่าเสียดรตูนะเส็ดให้เอฟซีของสปอรนเบิงไปนำกันแต่บัวจะประกอบอะไรรอบบต้องเบิร์กอีเด้นี้อันนี้ต้องเป็นอันรักแค่ไหนบอกแม่แมนนี่เด้อโขบไปเลยนี่มันจะมีอันหมอเป็นหมอแจ็คกับหมอนขยายสิซื่อทั้งสองเลยนี่นี่เด้นี่เด้อที่ประมาณนี้ละ มันมีบอลลร์นผมเนียนาจะใสในคลองพีแอนวาเนีนอันนี้นนไไมันอย่างเขาก็ลืมจกักเอียงชิเบนประมาณนี้ลดน,นี่ตัวนี้นี่นนนนนนประมาณนี้และการประกอบเพราะว่าบอลันอยากเข็ดสตูดยิ่งบอลันอยากอยากสตูการแสดงหนังหนังเกี่ยวกับหนังสันหนังสะท้อนสังคมยอยากเอาดีหน่อยบานโคกหรือกับบานบอลันโรบานคนหักคนแพลงไปแสดง คนงามใน่ยหนึ่งเนาะผู้ที่เป็นนางเอีกก็นงาจะธรรมดาเขแต่ว่า acting ได้แสดงได้บอลลันต้องมีคุณสมบัติแบบใดๆคุณสมบัติขอหนักแสดงบ่ะก็คือหนึ่งคืออารมณ์อันนี้บอบอลลันเวอมาก์บอมเมทิสติลล่าเนาะบอลลันเคยเป็นมือกล่องได้มือกล่องมาได้อยู่เวียงจันทร์แล้วก็มือถ่ายมาเป็นไลด์อันบอลลันศึกษาทางด้านโทรศัพท์การถ่ายนะ การถ่ายมาบานันนี้การแสดงหนักแสดงนี้ที่ไปศึกเซาผมูมากันเอกติ้งนี่คืออารมณ์อารมณ์นี่บอใจห่อนสําคัญคือบอใจห่อนสมัดบูดได้หวานได้นะเออเขายิ่มก็ยิ้มสินะแต่กระพังคว่ำด้สองม้าหลักๆลันของกแต่พังคว่ำบอกไงพังคว่ำบบเห็นแก่ได้แก่กินหลายเกินไปแต่ว่านนก็เบิ้งแย่งดีเนาะ สำหรับตะบอลอเรา้อหาคนไปเบิ่งไ,ไปอยู่น้ำหมดเลยมาโมแก่ไปลืมเลยตะกอนประกอบนี่กระสายเนาะอันนี้จัดสายเอยียงลืมบอลลันลืมจัดของเร็จปบประกอบกระโปงเลฮาลืมเลย,เลยโอ้โหนี่เดีนี่อันนี้อันนี้อันนี้ประกอบใส่กระป๋ายดีเลยมันต้องมีหูผ่าเนาะหลักการประกอบมันมีแต่บอลลันผิดใครเคยใส่เนาะ บบเคยใส่แต่รุนนองใส่หลายคนครุ่นนองใส่หลายคนเน่ยใหม่เนี่ย B M ตัวนี้สองพัอหาเนาะแต่ละลุนบบคือกันใด๋แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นกับหลักพันหลักพันสองพันสามพันสี่พันในสองพันหารุนนี้เขาว่าดีกข,ขว่าดีน้ำพันตัวนี้เนาะเดี๋ยวเอาลองไปใส่ยูงานเท่ากันเนาะแมนพออายุสมาสมบัติเนาะลยเพราะว่าสมบัตอยู่เมื่อคมสย พออยู่กันซาพอรนี่เดีพอยู่กันซาพอรเขาอันนั้นเดีเขาเสื่อนะไว้นี่ตัวนี้นี่เบิ้งในหูกาซีเดิเบิร์เนาะนี่เนี่เปลือกเครื่องพวกนี้เปนมีขบมบนอุปกรณ์มันขาดแต่สองอย่างสายแจ็ตอันนี้ยังว่าซีเรียมนะเขาเอิ่อนแบบพวกปั๊บต่างๆนะบ๊อบบอลืมเลยนะมันมีตัวเอิ่อนต่างหากเลยพี่น้องเอฟซีถ้าพอได้หูเนาะ อ่าพ่พอเมยเนาะพี่น้องไอ่เอื่นนะอยเนาะเขามินบอกหนมันจิมีอีก้ายอันขยายนะปั๊บนี่ปั๊บนั่นแล้วก็นีน่ก็มีอันพวกเก็บเสียงอีกนะมันจิมีอันหนึ่งนะแต่บอลลันซื้อบอกมีบอลลั่นซื้อแต่้ายอันนี้มาเนาะถ้าปเปเรล,นลินเกี่ยวกับเครื่องสีฮูดเนะบอกอย่างว่ามันขายอีงวะมันเก็บเสียงพวกขยายเสียงขนาดแบบวอยนะอันนี้ก็เมนเลยบอลลันลืม อันนี้โบแมนเนาะอันนี้เป็นการซองผักเครื่องบอลลัตส์สุริชัยสามสี่ 3, 4, รอ้อยไงวะอันนี้แหละเสียงดีสังเกตเบิงึงว่าวิธีวิธีการบลของบอลลัตส์สีมีสองเพจสองเพจเนาะเพดบอลล์เนาะเพจตัวหนึ่งก็คือเดอะ์โมนหนึ่งแปดเก่า g H e เนาะแล้วก็ะหยาวบาง MWN O หนะึ่งแปดเก่าเนาะทุกคนเห็นเลยเพจบอลันสบอลันส์มันก็ลงเพจเพ็ดลิปเพ็ดอย่างนะคือยูทูบในไอตัวนีน้ในเฟื่องไว้อยู่ บอลลันมีอยู่แต่บุคคลได้เคลื่อนไหวอืปบอลลันอยากเหตุกับสะพอนี่กว่าสองคนเหตุในสองสะพอนั่นะบอลลันบุคคลไดี๋ยวลงประเด็นี้สองตัวเองอืยคือสองระวังนี่ก็บเได้จเหตุของกันอยู่เนาะโดยโดยโดยคือเนาะไอ้เนาะเขาอื่นเขาไปเดินทางกับเพน่านสว่างยี่สิบแล้วเนาะโดยบุญกับเก้าโมงวันที่วันที่เท่าไหร่นี่ยสิลุงไปฟังไพ่วันที่หนึ่งบอลลันหนึ่งบอลลันเพคนกับจะเดินทางไปฟังไพ่โดย อนไรก็ฝากไปติดตามเพื่อนที่พี่น้องนะครเบจะอ่านสืได้ถ่ายชิดลงให้พี่น้องเบิกอยู่อาจจะถ่ายเนาะในส่องเนาะท่นระวัง,งก็ฝากให้บอลันถ่ายชิดลมพี่น้องเบิกได้ด้อยนะครัเพื่อไปที่ทอดโดยแต่ว่บอลลันสีเห็ดในส่องเจ้าของนะสีเห็ดเกี่ยวกับการอธิบาย<ม>บางอย่างบางทีจะเห็ดเกี่ยวกับสังคมบอลันถนัดการว่าเกี่ยวกับสังคม เกี่ยวกับอัตัางค์เพอ่บอนะเศรษฐกิจแบบนี้แบบนั้นเกี่ยวกับข่าวนะบอลันเป็นคนหมักประเภทนี้เนาะวันนี้มาเห็นสะพอนมาเห็ดสายบุญบอลันก็เลยหมักนาแต่ว่าชิบเบิงไปอีกเนาะว่าบอลันสีเห็ุใดหรือบอนลออน,นะีน่เขาต้องมีเวลาเป็นสีเดีโดยแน่ยนะหนึ่งยงลืมขักลืมเนี่ยเด้ เราเห็ดเหียบลจักนะแต่ว่าเห็นคอเห็นหูภาพเนาะมันลืมเลยแล้วก็บ,บริหลินก็มันดุนะให้ลองอรประในในกบบ่อยๆอยากลืมนะอยากลืมน้อต้นที่ทำเห้คนซื้อมาปฝาดอาสังพลนกเทวันเาไปใส่ินแบบปพิเศษไปว่าลืมลืมโอ้เหี้งวะนี่ป่จัก เมนบ่ไมไปครับเมนบ่อันนี้เหยียงวะี่คนสั่งใส่ียงต้องประกอบเนาะอืมประกอบมดใสลเาะาจังวะเบิ่งก่อนมันคือว่าตะกี้มันตั้งจังไหนวะแต่ว่าเบิ่งหูภาพได้เนาะนี่นะมันก็ ตัวกเี่ยยังวะลืมเลยนะเบิงลองดูวิธีการจะสวยในน้ำยัได้เ่วยในนําไหมเลี่ยนะบอลันแต่ว่าเขาศึกษามาแต่กี่ลายไหมแต่ว่าัตสื่อไปน้ำกับบริไซนะอันนี้อยียงวะเบิงห่นประกอบจังเลยวะแต่ก็คือว่าเนาะเดี๋ยวบอลลันเบิงหูเบงก่อนตอนนี้เขากับมีไห้ตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญเลยเนาะมีตัวนี้เนาะ กับตัวนี้เนาะไม่ต้องเสียบหาไฟไว้อ่ารุ่นนี้บอแมนแมนเสียมสายแจ็คคนอื่นออ๋สายแจ็คอ่าใส่ตู้บออ่าบอบอบอใส่มันมีเป็นไม้อัดเสียงเลยนี่แมนไม้อัดเสียงโทรศัพท์บอแมนเจียบโทรศัพท์มันคือแบบแบบนั่นแหละแบบคือของน้องนี้ได้สายมันนี่ดิโทรศัพท์ 16P บอบีเอ็ม ตัวนี้รุ่น B M อันน้องคิดว่าสายยานี่มันตกอย่าสายแจ็คเนาะบ่เขาใส่ก mm ับโทรศัพท์บบ่บ่คือสายแจ็คสายหูฟังแบบเสียบใส่บนสายหูฟังบ่บ่บ่เฮ็ดห้องเพลงก็ได้อันนี้นี่นี่เด้มันชียาวเป็นนี้เด้ห้องเพลงได้แมนเฮ็ดห้องเพลงเลยเหมเดี๋ยวให้น้องพันนี่เราลงมหอนเนาะแมนเนาะทเงานเดี๋ยวน้องสายถึงจะมาหาเลยอันนี้นะบ่เพื่อน้องพามีเนาะ ปบอลสีเห็ดเป็นเนาะเราศึกษาเนาะเรากินเนาะน้องพามีเนาะนี่เพราะว่าเราเอาเสียงอันนี้เอันนี้เก็บเสียงบออันนี้เป็นถูกสีแล้วหรอเฮาสีอัดเสียงบาลานซ์สีเห็ดเกี่ยวกับสังคมเนาะหมักเนาะบาลาสังคมพี่ไงบอกบอกบาลบอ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 ลอะไรเสียงบาลานซ์ด่าจะบอกคอยดีปรนไดี๋แต่เคยห้องอยู่สองสามปีห้องเองห้องคนเดียว โอ้องคนเดียวแต่งท <sup. S 2> ah. yeah, ีไหนบอได้บอเล่นได้ได้แต่โบโบเป็นมอลล์สไตล์ธรรมดาเลยนะอ๋อโบมีูตุงสตรีอย่างดอกสไตล์ธรรมดาธรรมดาบรรบาดสไตล์ธรรมดาธรรมดาแบบไหนธรรมดากันนี่แหละกลางๆนี่นะกลางโดยจากชีวิตอะไร แมนแมนมนสไตล์แบบอกหักเด้บอาสุอยากสไตล์นั้นเด้สาวตกีจังแมนแมอัหมายถึงมะกรมะกรูดมะกรอนจะได้ก็บเกียวกับในการงเพลงมันเป็นเพลงกานใจอะไรอยงนของของนักแสดงนะโดยโดยพอจริงสามา่ถดึงมันออกมาได้คือเป็นนันนะมันจะมีเพลงหนึ่งบอลันแต่งไว้แต่ว่าบายก้องให้ให้เอฟซีพังไอพนนะ แต่มันข okay, ึ้นต้นแต่ว่าเพลงที่คนเคยคบกันหักกันแพงกันแบบนี้แล้วก็ได้ลืมกันนะจากกันไปนะแต่ขึ้นขึ้นท่อนแต่โอเคอยู่แต่ว่าคือว่าอยู่มันคือสิบอว่มีภัยเห็นได้ขอว่าสไตล์ที่ซัพพอรูตคนมีแต่ลูกทุ่งบอลลาร์บอลลารสไตล์ลูกทุ่งเนาะสไตล์อินดี้เนาะบอลลาเนาะอินดี้สติงนั่นเองแสดงว่าคนที่ว่าแต่งเพลงได้ต้องผ่านอาซิง งานมาบอกบอกมันก pues well, ็ข um ึ้นก็พรสวรรค์ไปมันโดยสปไเนาะโดยแต่งเป็นไดบอลันเคยแต่งก่อนนาก่อนเยเบอลันเคยอกหักไปมีหน่อยเนาะบอลันเนาะกระล่มทั่วไปอยู่แต่บอกคอได้จริงจังปเลยนะบอกคอได้จริงจังลมสะพอนี่ได้จริงจังพือเดียวลมแบบแบบยาวเลยนะมีและเขาสิด้อาร์ตนี่เนาะ ตนนี้ก็แซ่ติดเป็นไกับไม่อละสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งเราและฝั่งไทยมาพบมาเจอกับบอลันจากสพูเลาวันนี้ผมจะได้มาประมาณนั้นนะนเออผัวพานบ่นปว่าได้ลินเสียงดีสวัสดีครับประมาณนั้นนะตอนนี้วันเสาล์จะบอแบบธรรมาดาเลยลินไปก่อนเมือ่อไหร่จากสีบอลไม่ ก็ <mile> ้วเผากีผ <Bright project> er ักเน่าเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะเพื่อเป็นกำลังใจเราเหตุผลสองขัไยเนาะแม่แมนแมนแม่คือคนวางแห่นที่มองถึงกับแจกอะไรเนาะสวยโบราณกับสารพอลเนาะในคนหักเจลงไงสวยเปิดคลิปวิดีโอให้ด้วยวิดีโอเลยอันนี้คือการสวยเลยเนาะอันนี้คือการสวยสวย support ในการเปิดคลิปวิดีโอให้แล้วก็เปิดโฆษณาให้วิดีโอเลย อะไรกาบผ่ามีผ่างองยังนู้นโฆษณาให้น้ำแดงอ่าคือโฆษณาเนี่ยดูฝั่งเราเนี่ยก็มีหน่อยเนาะบ็มีโฆษณาเนาะคือบม่เห็นปะแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยเนี่ยมีอยู่บ้างเนาะพี่น้องฝั่งไทยมีโฆษณาอยู่บ้างเนาะโฆษณาอะ่างเงี้ยอ่าได้ได้จากนาทีเนาะเนาะเปนใด้จากคอมเมนต์มาบอกพี่น้องโดยโดยโดยพราะว่าดูฝั่งเราค่ะนี่อ่าใคอยมีโฆษณาช่วงนี้เนี่ยโดยโดยว่า อ่าเขาก็บโมเดลเงินจากโฆษณาเนาะโดยแม่เนาะแล้วพอได้เงินจากยูทูบเนี่ยคับมันต้องมาไลคนะโฆษณาเพิ่นติมถามว่ายองคนไทยหรื่ออยู่ต่างประเทศเนาะเป็นเหตุโฆษณาหานะโดยฝากดูโฆษณาให้ใน่เรื่อพี่น้องเนี่ยอาจจะได้บอลลานเทาสิบยศสิบและได้นี้เพราะว่าพี่น้องเกินมาเอิญไปกินเขาอยู่ห้องยื้อผูอ๋อได้ย่งเขาเลยแหละกินได้เขาเนาะ ก oh, ินได้เขาเลยเป็ีากระตุต่นนี่ต้มไก่หวานๆในต้มเป็ดปิ้งเป็ดวันมันอีกแล้วเป็นออกเปตลาดเป็นไข่มาต้มอ๋อเน่มาเอิญแล้วกินเนี่อ่าคลิปนี้ก็สิได้ล่าพ,พ่อแม่พี่น้องเนาะฟังลาวแล้วก็ฟังไทย,ยทางคนอยู่ภายในต่างประเทศเนาะอ่า say goodbye แล้วก็ thank you very much for take care สับพอนแล้วก็เบาหลันเนาะ คลิปนี้ก็สิจบทางนี้แล้วเนาะกราบสบายดีเด้อดยสบายดีเออสบายดี